สวัสดีค่ะ หลอนจากเรื่องจริง EP ที่ 11 ในตอน คืนเสาร์5 มหาสงกรานต์ วันนี้ที่จริงเป็นวันที่ต้องนำเสนอเรื่องหลอนๆที่เกิดขึ้นกับตัวเอง กับเพื่อนๆ หรือคนใกล้ตัวหลายๆคน ยกเว้นเรื่องนี้ ที่ไม่มีกระจิตกระใจจะหยิบยกมาเล่าเลย แต่เมื่อชั่งน้ำหนักดูแล้ว ถ้าเล่าแล้วเป็นประโยชน์ ถ้าเล่าแล้วลดการสูญเสีย ถ้าเล่าแล้วลดการลาจาก ทางช่องจึงเลือกที่จะเล่า เพื่อเป็นวิทยาทาน และไม่อยากให้เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นกับใครอีก เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเพื่อนของเรา ซึ่งเราเพิ่งได้รับข่าวจากเพื่อนของเราเมื่อเช้านี้เอง เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้ฟังอย่างเรารู้สึกสะเทือนใจไม่ใช่น้อย เพราะเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมานี้เอง เราทุกคนทราบกันดีว่าวันที่ 13 เป็นวันดี แต่เป็นวันแรง และเรื่องราวต่อไปนี้จะต้องถูกจัดทำอย่างด่วน เพื่อนำเสนอให้ทันในวันจันทร์ที่ 15 เมษายนนี้ หรือถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด วันที่ท่านได้ฟังคือวันนี้นี่เอง เรื่องเศร้าเริ่มจาก ย้อนกลับไป 3 วันก่อนวันเกิดเรื่อง คือวันที่ 10 เมษายน เพื่อนเราใช้นามสมมติว่าชื่อแมว แฟนของแมว ใช้ชื่อว่าพี่คิง ทั้งคู่ทำงานอยู่ที่จังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ พี่คิงเป็นคนจังหวัดสกลนคร ส่วนแมวเป็นคนจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ โดยปกติทั้งคู่ไม่ค่อยได้หยุดในช่วงเทศกาล เพราะเป็นวันที่ลางานไม่ได้เลย แมวเล่าว่า ปีนี้โชคดีได้หัวหน้าอนุมัติให้กลับช่วงสงกรานต์ พี่คิงซึ่งอยากกลับบ้านตรงเทศกาลอยู่แล้ว จึงดีใจมากเลย แมวกำลังตั้งครรภ์ได้ 8 เดือนกว่าๆ แมวบอกว่า เรามีโอกาสหยุดในปีนี้มันก็ดี แต่เราไปพักผ่อนที่ใกล้ๆก่อนดีไหม แมวอยากรอให้คลอดก่อน เพราะรู้สึกว่าท้องแก่มากแล้ว จะเดินจะเหินก็ลำบาก พอคลอดแล้ว เราค่อยพาหลานไปหาปู่กับย่ากัน แต่พี่คิงบอกว่า ไปเหอะ เพราะไม่รู้เมื่อไหร่เราสองคนจะลาพร้อมกันได้อีก นานๆจะได้กลับกันสักครั้ง นี่ก็หลายปีแล้ว พี่คิงไม่ได้กลับบ้านเลย แมวได้ยินดังนั้น จึงใจอ่อน และตามใจพี่คิง รุ่งขึ้นในวันที่ 11 เมษายน ทั้งคู่จึงเริ่มออกเดินทางกัน แต่มีแม่ของแมวไปด้วย เนื่องจากเป็นห่วงลูกสาวที่ท้องแก่ใกล้คลอด ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้ว แม่ของแมวไม่อยากให้แมวไปเลย แต่ก็ไม่อยากขัดใจลูกสาวและลูกเขย จึงได้แต่ขอไปด้วยเพื่อจะไปดูแลลูก พวกเขาขับรถกันไปเรื่อยๆ เจอปั๊มตรงไหนก็แวะที่ปั๊มนั้น เพื่อจะได้พักคนและพักรถ พี่คิงตั้งใจจะขับรวดเดียวประมาณ 20 กว่าชั่วโมง แต่แมวคิดว่าเราควรจะพักที่กรุงเทพกันก่อน1คืน จะได้ไม่เหนื่อยจนเกินไป แมวเล่าว่าคืนนั้นแมวไม่ได้นอนเลย เหมือนผีอำหรือยังไงไม่แน่ใจ เพราะว่านอนอยู่ดีๆ ก็ขยับตัวไม่ได้ รู้สึกได้เลยว่าขาเริ่มแข็ง ตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงหัวไหล่ ไม่สามารถขยับได้เลย แมวก็เลยเรียกแม่ เรียกพี่คิง แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน หลับสนิทกันทุกคน อาจจะเป็นเพราะความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางมาทั้งวัน แมวจึงนึกในใจ บอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แมวนับถือ และบอกลูกในท้องว่า ช่วยแม่ด้วยนะลูก จากนั้นไม่น่าจะเกิน10 นาที ทุกๆอย่างก็ค่อยๆคลี่คลายลง แมวคิดว่า แมวเป็นตะคริวหรือเปล่า แมวได้แต่นอนคิด แล้วแมวก็หลับไม่ลง จนถึงตี 4พี่คิงตื่นมาตั้งใจจะออกเดินทางตอนตี 5แต่แมวตัดสินใจเล่าให้พี่คิงฟัง พี่คิงจึงตัดสินใจพาแมวไปโรงพยาบาลในตอนนั้นเลย เพราะเป็นห่วงแมวและลูก พี่คิงเริ่มคิดว่าเป็นเพราะนั่งรถไกลไปหรือเปล่า ทันทีที่ถึงโรงพยาบาล หมอได้วินิจฉัย และแจ้งว่าขอให้คนไข้นอนดูอาการก่อน แต่การตรวจวินิจฉัยเบื้องต้นไม่มีอะไร แม่และเด็กแข็งแรง ปลอดภัยทั้งแม่และลูก แต่อาจจะขาดแคลเซียม หมอขอดูอาการก่อนในช่วงเช้า ถ้าช่วงบ่ายไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ก็จะอนุญาตให้กลับบ้านได้ แต่กว่าจะได้ออกมาจากโรงพยาบาล ก็ราวๆ 5 โมงเย็น แมวจึงขอให้พี่คิงนอนกรุงเทพอีกคืนหนึ่งได้ไหม พี่คิงบอกว่า ขับอีกนิดเดียวก็ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวขับกันไปเรื่อยๆละกัน หมอก็ได้ให้ความสบายใจไปแล้วว่าไม่มีอะไร แมวจึงต้องตกลงตามนั้น พวกเขาขับกันมาเรื่อยๆ และขับได้ไม่เร็วมาก เพราะรถค่อนข้างเยอะในช่วงเทศกาลแบบนี้ จนประมาณตี 1กว่าๆ พวกเขาก็ขับมาจนถึงจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเวลานั้นเข้าวันเสาร์ที่ 13 เมษายนแล้ว จู่ๆ ก็มีรถมอเตอร์ไซค์มาชนท้ายรถพวกเขา ลักษณะคนขับมอเตอร์ไซค์ที่เห็นแก่มากแล้ว พี่คิงรีบลงมาดู ถามไถ่ว่าเจ็บปวดตรงไหนบ้าง พูดคุยกัน จึงได้รู้ว่าแกเมามาก และไม่เป็นอะไรมาก ต่างคนจึงต่างแยกย้ายกันไป และถือว่าฟาดเคราะห์ไปด้วย ในตอนนั้น แมวแอบกลัวอุบัติเหตุ ที่ไม่อาจสามารถคาดเดาได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นอีกไหม เพราะระหว่างทางที่เดินทางมา อุบัติเหตุที่พบเจอมากมายเหลือเกินในช่วงเทศกาลเช่นนี้ ยิ่งคิด แมวยิ่งเป็นห่วงลูกในท้องมากขึ้น แมวจึงภาวนาขอให้พวกเขาเดินทางโดยปลอดภัย พี่คิงขับรถไม่เร็ว ประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราวๆตี 5แมวจำได้ว่าจะเข้าอุดรแล้ว แมวเห็นรถลอยมาจากฝั่งตรงข้าม แล้วพี่คิงก็หักหลบ หลังจากนั้น แมวก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย แมวมารู้สึกตัวอีกทีช่วงบ่ายๆ แมวเริ่มรู้สึกเจ็บที่หน้าท้อง พร้อมๆกับมองท้องตัวเองที่แฟบลงไป แมวตกใจมาก มองไปรอบๆ จึงรู้ว่าตัวเองนอนอยู่ที่โรงพยาบาล และจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดได้ แมวร้องไห้ รีบถามเรื่องราวทั้งหมดเอาจากคุณพยาบาล ถามถึงลูก ถามถึงแม่ ถามถึงพี่คิง พยาบาลเล่าให้ฟังว่า รายงานจากที่เกิดเหตุ มีรถเสียหลักพุ่งชนเกาะกลางเพราะความเมา แล้วลอยข้ามเลนมาชนกับรถของแมว ทำให้พี่คิงและแม่ของแมวที่นั่งอยู่ฝั่งขวาทั้งคู่ โดนอัดก๊อปปี้เสียชีวิตคาที่ ส่วนแมวได้รับบาดเจ็บ เมื่อกู้ภัยเห็นว่าแมวยังมีชีวิตอยู่ จึงได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างรีบด่วน หมอต้องรีบผ่าคลอดเพื่อช่วยชีวิตแม่และลูก หมอผ่าท้องนำลูกของแมวออกมาตอนเวลา เที่ยงกับ 1 นาที พยาบาลแจ้งว่าต้องตั้งชื่อน้องให้ก่อน โดยใช้ชื่อว่า เสาสวรรค์ คุณแม่จะนำชื่อน้องไปเปลี่ยนทีหลังก็ได้ ได้ฟังดังนั้น แมวร้องไห้หนักมาก ทั้งดีใจที่ลูกไม่เป็นอะไร แต่ความเสียใจก็เปรียบไม่ได้เช่นกัน แม่ผู้ให้กำเนิด มาด่วนจากไปไม่ทันได้เจอหน้าหลาน และลูกก็กำพร้าพ่อตั้งแต่ยังไม่ได้ลืมตา พยาบาลปลอบใจแมวอยู่สักครู่ จึงไปปฏิบัติหน้าที่ต่อ แมวร้องไห้สงสารลูกจับใจ จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากเตียงข้างๆ เป็นยายแก่ๆคนหนึ่ง ซึ่งมาเฝ้าหลานที่คลอดลูกที่นี่เหมือนกัน ยายบอกแมวว่า วันนี้วันแรง วันเสาร์ห้า เด็กที่เกิดวันนี้ เทวดาจะคุ้มครอง จะเป็นที่รักของเทวดาและผี แม่จึงรอด แต่พ่อเด็กและยายของเด็กไม่อาจฝืนดวงชะตาได้ ที่น่าเศร้าไปกว่านั้นก็คือ พี่คิงได้กลับบ้าน กลับแบบไม่มีลมหายใจ ถ้าเลือกได้ แมวไม่อยากให้ลูกเกิดในวันนี้ ถึงจะมีเทวดารัก เทวดาเมตตา ผีเปรตยำเกรง แต่ถ้าต้องแลกกับอีกสองชีวิต แมวขอเลือกให้ลูกของแมว เกิดวันธรรมดาธรรมดา เป็นเด็กธรรมดาธรรมดา เทวดาผีเปรตไม่ต้องมารักมาเอ็นดูมาก แค่พ่อกับแม่และคนใกล้ชิดเมตตาเอ็นดูก็พอแล้ว ทางบ้านของพี่คิงได้มาเยี่ยมแมว และมาปลอบแมว แล้วเขาก็บอกแมวว่า เขาจะต้องนำร่างของพี่คิง เพื่อไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป เพราะศพที่เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุจะต้องเผาภายใน3 วัน ญาติเขาบอกว่า ไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไรนะ ส่งใจไปก็พอ เพราะแมวไม่สามารถจะออกจากโรงพยาบาล เพื่อไปทำอะไรอะไรได้ในตอนนี้ ด้วยเพราะผ่าคลอดฉุกเฉิน ด้วยเพราะบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ และลูกน้อยที่ยังอยู่ในตู้อบ แมวร้องไห้โฮ ไม่ใช่เพราะไม่ได้เห็นหน้าพี่คิงเป็นครั้งสุดท้าย แต่เป็นเพราะ แมวเห็นพี่คิงยืนอยู่ด้านหลังญาติญาติ พี่คิงยืนร้องไห้อยู่ แต่แมวพูดไม่ออก มันเป็นวันมหาสงกรานต์ที่เศร้าที่สุดในชีวิตของแมว ส่วนศพแม่ของแมว ทางญาติได้ประสานและขึ้นมารับศพลงไปก่อน และจะมีญาติอีกหนึ่งคนอยู่ดูแลแมวที่โรงพยาบาล จนกว่าอาการของแมวและลูกจะดีขึ้น ญาติของแมวขึ้นเครื่องมาถึงที่อุดรในช่วง1 ทุ่ม ทุกคนร้องไห้เสียใจกับแมว และคอยปลอบให้กำลังใจแมวในเวลานั้น นอกจากพี่คิงที่เคยเป็นคู่ชีวิต ที่เคยปรึกษา ดูแล และคุยกันในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องนั้นจะหนักหนาขนาดไหน แต่วันนี้ไม่มีเขาแล้ว จะหันไปหาแม่ คนที่เป็นทุกๆอย่างให้เรา รักเราดั่งดวงใจ ตายแทนเราได้ เป็นคำพูดติดปากตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่ และแกชอบพูดเมื่อเห็นเรามีทุกข์ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว คนที่รักเราดั่งดวงใจ ไม่มีอีกแล้ว แกตายแทนเราแล้วจริงๆใช่ไหม แมวคิดเช่นนั้น ญาติที่มาช่วยเหลือแมวในยามนี้ ก็ทำให้แมวอุ่นใจขึ้นมาได้บ้าง แต่คนที่แมวนึกถึงอีกคน คือเรา เช้าวันที่ 14 เมษายน แมวได้ให้ญาติต่อสายมาถึงเรา และแมวได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เราฟัง เรากับแมวเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่เรียนม.ต้น และค่อยๆห่างหายกันไป เพราะต่างคนต่างทำงาน และต่างคนต่างมีครอบครัว แต่เมื่อมีเรื่องหนักหนาเช่นนี้ ไม่ว่าเราจะห่างกันยังไง ความเป็นเพื่อนที่รักและหวังดีต่อกันไม่เคยจางหาย เราเห็นใจแมวมาก ได้แต่ปลอบใจ และบอกให้ดูแลตัวเองและลูกให้ดี จะได้กลับบ้านเร็วๆ ทางนี้ไม่ต้องเป็นห่วง เราจะช่วยดูแลเรื่องงานกับญาติๆของแมวเอง เราให้แมวสัญญาว่าจะต้องดูแลตัวเองและลูกดีๆ ที่นี่อย่างน้อยยังมีญาติและเราที่อยู่ข้างๆแมวเสมอ เราได้รับเรื่องราวจากแมว และนำมาตีพิมพ์ เพื่อนำเสนอไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับเทศกาลใหญ่ๆแบบนี้ ที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกปี ใช่ เราอาจจะดูข่าวทุกปี แต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ที่จะไปช่วงที่ไม่ใช่เทศกาล เราอาจจะลดความเสี่ยงได้มากกว่านี้ และอาจจะไม่ต้องเสียใจเหมือนแมว เพื่อนของเรา วันนี้เราถามทางบ้านของแมวว่า ร่างของคุณแม่มาถึงหรือยัง ได้คำตอบว่ายังไม่มา จึงเป็นไปได้ว่าอาจจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ วันที่ EP นี้ออนไลน์หลัง4 ทุ่มไปแล้ว ในระหว่างรอร่างของคุณแม่ เราจึงพิมพ์คร่าวๆลงในคอมพิวเตอร์ เพื่อจัดทำและนำเสนอเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ และเรื่องราวที่เตรียมออนไลน์ในวันพรุ่งนี้ จึงขอเลื่อนเป็น EP ต่อไป เรื่องราวนี้ได้รับการอนุญาตในการเผยแพร่จากเจ้าของเรื่องแล้ว จึงฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ไว้ในทุกๆเทศกาล ไม่ว่าจะความไม่ประมาท หรือการหลีกเลี่ยง สับเปลี่ยนการเดินทาง ที่อาจจะช่วยลดการสูญเสีย ที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ขอให้ทุกดวงวิญญาณ ที่ต้องจากไปในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ไปสู่ภพภูมิที่ดี และไปสู่สุคติ ขอไว้อาลัยแด่พี่คิงและป้าแพรวมาณโอกาสนี้ ขอให้เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับใครอีก ด้วยความปรารถนาดีจากหลอนจากเรื่องจริง